สวัสดีครับนักเรียนในวันนี้นะครับ ก็มาพบกับพ่อ Kru Base อีกแล้ว ในห้องเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนต่อครับในเรื่องจากสัปดาห์ที่แล้วอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็สู่บทเรียนกันเลย จากรูปที่พ่อครูให้นะครับ รูปนี้นะครับก็คือส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นั่นเอง ซึ่งนะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมีอุปกรณ์ภายในเคสคอมพิวเตอร์ตั้งเยอะนะครับ จะได้รู้นะครับว่าวันนี้อุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง นะครับโดย ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับจะมีด้วยกันอยู่ 2 อุปกรณ์ด้วยกันนะครับจะมี 1 คืออุปกรณ์หลัก และ 2 นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วง เราไปอยู่ ในส่วนอุปกรณ์แรกเลยนะครับอุปกรณ์แรกก็คืออุปกรณ์หลักนั่นเอง อุปกรณ์หลักหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ อุปกรณ์ที่อยู่ภายในเคสคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งภายในเคสคอมพิวเตอร์ของเรานี้นะครับจะเปรียบเสมือนกับสมองของคอมพิวเตอร์ นะครับ ที่ใช้ในการคิดประมวลผลนะครับวิเคราะห์ออกมานะครับ ให้เราได้รู้ได้เห็นนะครับในเกี่ยวกับ สิ่งที่เราต้องการรู้ต้องการเห็นนะครับ มาที่ส่วนของ Output นั่นเอง เรามาดูอุปกรณ์ต่างๆภายในเครื่องคอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ อุปกรณ์แรกนะครับมี ไล่จากข้างบนก่อนนะครับจาก ข้างบนก่อนนะครับฝั่งซ้ายนะครับ power supply หรือแหล่งจ่ายไฟนะครับ 2 ROM DVD ROM นะครับเครื่องอ่าน DVD 3 นะครับ Mainboard 4 CPU และ CPU fan ต่อลงมาเลยนะครับแล้วก็ RAM ต่อมา VGA การ์ดหรือการ์ด ภาพนะครับ ต่อมา Sound Card ต่อมานะครับ Hard Disk นะครับและอันสุดท้ายนะครับ Reader นะครับ ก็คือเครื่องอ่าน อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก micro SD card นะครับ ที่เอามาเสียบ เพื่ออยากให้คอมพิวเตอร์อ่านนั่นเอง นะครับ นี่คืออุปกรณ์หลักที่อยู่ภายในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือที่อยู่ภายในเคสนั่นเอง ต่อไปนะครับไปดูที่อุปกรณ์ ที่ 2 เลยก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วงนั่นเอง อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในเคสของคอมพิวเตอร์ ของเรานะครับ ก็คือต่อออกมาจากเคสนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น 1. จอภาพ 2. ลำโพง 3. คีย์บอร์ด 4. เมาส์ 5. เครื่องพิมพ์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ต่อพ่วง ก็คือต่อพ่วงออกมาจาก อุปกรณ์ของเครื่องเคสคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ หลักการทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับอย่างง่ายๆนะครับ ก็จะมีหน่วยส่งเข้าข้อมูล จาก อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หน่วยส่งเข้าข้อมูลก็คือมีคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ เมื่อส่งเข้าข้อมูลนะครับ จะไปเก็บไว้ที่หน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำครับก็จะส่งต่อให้หน่วยของ CPU ประมวลผล ซึ่งหน่วยความจำและหน่วย CPU นะประมวลผลนี้นะครับ จะอยู่ภายในเคสคอมพิวเตอร์ เมื่อเราประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะส่งออกมา อย่างที่หน่วยส่งออกนะครับ หน่วยส่งออกในที่นี้ของเราก็มี 1 หน้าจอคอมพิวเตอร์ นะครับ จะเห็นพวกรูป พวกตัวเลข ตัวหนังสือ ตัวอักษรต่างๆนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ที่หน้าจอ ถ้าเราอยากได้ยินเสียงก็จะมีพวกลำโพง เวลาเราเปิดเพลงนะครับ ก็จะมีเสียงออกลำโพง จะเป็น หน่วยถ่ายทอดสัญญาณเสียงออกมา แล้วต่อมาอันที่ 3 นะครับ ก็คือปรินเตอร์ เวลาเราอยากได้ข้อมูลออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็สั่งพิมพ์โดยเครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์นั่นเองนะครับ ที่กล่าวมานี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆของ เครื่องคอมพิวเตอร์จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลัก และอุปกรณ์ต่อพ่วง อุปกรณ์หลักก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ภายในเคสคอมพิวเตอร์นั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายนอกเคสคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อออกมาข้างนอกนั่นเอง นะครับ เมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับพ่อครูก็จะมีใบงานให้นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 3 เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่นะครับ ลงที่ใบงานเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ถ่ายรูปส่งนะครับ ในอัลบั้มนะครับ ใบงานที่ 3 นะครับ ในกลุ่มคอมพิวเตอร์นะครับ ของเรานั่นเองนะครับ สำหรับนักเรียนคนใดนะครับที่ ส่งงานไม่ครบนะครับ ให้นักเรียนส่งงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พ่อ Kru Base ก็ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันอีกทีนะครับ ในใบงานต่อไป